วันนี้นายทักษิณชินวัตรลงใต้อีกครั้งนะครับไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกลับไปครั้งนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับแต่ไปเดี่ยวไมโครโฟนแทนครับแล้วก็พูดถึงปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยก็พูดถึงนายกรัฐมนตรีว่าตอนนี้กำลังทำงานหนักแก้ปัญหาเศรษฐกิจพยายามจะเอาเงินค้างท่อมาหมุนเศรษฐกิจครับ นี่เป็นประโยคทักทายนะครับแล้วก็แนะนำตัวของนายทักษิณชินวัตรกับชาวบ้านครับที่มาร่วมงานบุญ
ชาวนครศรีธรรมราชที่รักเคารพทุกท่านครับ
ยกฉัตรพระประธานและทอดผ้าป่าสามัคคีวัดสุชนตำบลทุ่งใสอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไปตามคำเชิญของนายณัฐวุฒิสายเกลือแกนนำพรรคเพื่อไทยครับแล้วก็
ผมชื่อทักษิณคนแรงตายไม่ได้ มันซ่อมง่าย แต่สมัยนี้ตอนนี้เนี่ย ฐานราก มันซ่อมยากขึ้น
มีชาวบ้านนะครับมารอรับที่ตำบลทุ่งใส
แต่ก็ซ่อมได้ ขอใช้เวลานิดหนึ่ง
นายทักษิณเนี่ยบอกว่าดีใจครับที่ได้มาทำบุญด้วยกัน
แต่ซ่อมได้นะครับวันนี้ก็
ขอให้ทุกคนอดทนไปอีกนิดเพื่อให้ผ่านพ้นไปแล้วก็ขอให้เข้าใจว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจย่ำแย่มานานครับ บอกบอบช้ำมาหลายปีแล้วก็เปรียบเทียบนะครับบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเหมือนบ้านครับเหมือนกับช่วงปี สี่สิบ ที่วิกฤตต้มยำกุ้งทำให้หลังคาพังแต่ว่าตอนนี้ฐานรากเสาเรือนกำลังผุซ่อมยากแต่ซ่อมได้แล้วก็บอกด้วยว่านายกอิงกำลังทำงานหนักเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นให้ได้ครับ
ต้มยำกุ้งเนี่ยหลังคามันพัง มันซ่อมง่าย แต่สมัยนี้ตอนนี้เนี่ย ฐานราก เสาเรือนมันผุ มันซ่อมยากขึ้น แต่ก็ซ่อมได้ ขอใช้เวลานิดหนึ่งแต่ซ่อมได้นะครับวันนี้ก็นายกอิงก็ทำงานหนัก เมื่อวันก่อนก็ไปส่องดูว่า ทำไม งานมันถึงไม่ออก ก็พบว่ายังมีเงินค้างท่อในระบบงบประมาณอยู่จำนวนมาก โดยที่ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็ผลักดันออกไปได้เศรษฐกิจก็มีโอกาสจะเติบโตได้เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนายกอิงจะผลักดันให้เงินออกสู่ประชาชนให้มากที่สุดเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นโดยเร็ว
นายทักษิณกล่าวด้วยค่ะว่าการกลับไทยมารับโทษและได้รับพระบรมราชโองการอภัยลดโทษได้ปฏิบัติตนตามพระราชโองการและตามรับสั่งที่ให้นำความรู้ความสามารถมาช่วยงานบ้านเมืองและจะทุ่มเทจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ผมชื่อทักษิณบนแรงตายไม่ได้
และหลังจากนายทักษิณกล่าวจบค่ะนายณัฐวุฒิก็กล่าวแนะนำคณะที่เดินทางมาร่วมงานบุญครั้งนี้ซึ่งมีทั้งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลสสนครศรีธรรมราชพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็มีอดีตสสของพรรคเพื่อไทยอีกหลายคนร่วมคณะมาด้วย นอกจากการต้อนรับของนักการเมืองและชาวบ้านในพื้นที่มีการจัดพารามอเตอร์สี่ลำค่ะ บนพารามอเตอร์เห็นไกลๆอาจจะเห็นไม่ชัด
อ่า ครับ
แต่ติดป้ายข้อความเขียนว่ายินดีต้อนรับนายกทักษิณ
อืม
คำนี้นะคะขับเคลื่อนไปบนท้องฟ้าเหนือวัดสุชนด้วยส่วนบรรยากาศด้านล่างก็มีการจัดเตรียมสถานที่เอาไว้รองรับผู้ที่มาให้การต้อนรับนายทักษิณจำนวนมากท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะมีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกระจายกำลังกันตามจุดต่างๆค่ะ
สลับมาที่กรุงเทพครับที่วปอครับวันนี้มีการบรรยายพิเศษให้กับนักเรียนหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปในหมวกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับพูดถึงสภาวะการค้าการลงทุนของไทยในเวลานี้นะครับบอกว่าจะต้องแข็งแกร่งพร้อมรับมือกับสถานการณ์โลกแต่ก็ย้ำว่าไทยยังคงต้องเดินหน้าผลักดันการรักษาสุขภาพที่ถือเป็นจุดเด่นของประเทศครับนายอนุทินบอกว่าถ้ามีโอกาสกลับไปบริหารกระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมจะสานต่อนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคโดยย้ำในคำถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ครับแล้วก็ยึดมั่นในคำสัญญาที่มีต่อประชาชนนะครับแล้วก็เปิดเผยว่าได้พูดคุยตกลงกับพรรคเพื่อไทยแล้วต้องเดินหน้านโยบายและร่างกฎหมายกัญชากัญชงครับแม้จะต้องปรับเปลี่ยนรายละเอียดไปบ้างก็ตาม